แป๊บนึงนะคะ อันนี้ก็หมวยลี่นะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเจริญนครค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดซัมดาบี้ค่ะนะคะ ใครที่ เพิ่งเข้ามาดูก็ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ อันนี้เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของน้องหมวยเลยค่ะ จะตื่นเต้นกล้องนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะหมวยลี่ก็จะพาไปดูนะคะกับ รถที่อยู่บนโชว์รูมกันนะคะ ว่ามีคันไหนบ้างแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะ อย่างคันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น Stormtrak นะคะ สีดำค่ะ นี่ อุ๊ย ใครดูอยู่เขินนะ <laughs> พี่อย่าดูดิ <laughs> มีคนดูอยู่เขินเลย แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Stormtrak นะคะ สีดำค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจรุ่นนี้อยู่ก็แจ้งหมวยลี่ได้เลยนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่น จัดเต็มให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวหมวยไปพาไปดูรถรอบๆคันกันค่ะ เดี๋ยวดูภายในกันนะคะ อันนี้จะเป็นภายในของรุ่น Stormtrak นะคะ บอกเลยค่ะว่าหรูหรามากๆนะคะ เป็นแบบพรีเมียมมากค่ะ เบาะหนังนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายค่ะ แล้วก็ปัก Stormtrak แบบนี้เลยสีแดงนะคะ เอกลักษณ์เฉพาะ Stormtrak เลยค่ะ หน้าจอ Sync 4A นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ค่ะ รวมไปถึง หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ก็เป็นดิจิตอลเหมือนกัน พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้ก็ มี multifunction นะคะ มีระบบ Cruise Control Stop and Go แล้วก็ Lane Keeping อะไรพวกนี้นะคะ ฟังก์ชันครบมากค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของเขาก็คือนี่เกียร์ e-shifter ค่ะนะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้าค่ะ เพิ่มเข้ามาก็คือเป็นระบบถอยจอดอัตโนมัตินั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นรุ่นขับ 4 นะคะ แล้วก็ สำหรับด้านหลังนะคะ นี่ค่ะกว้างขวางมากๆนะคะ นั่งสบายเลยนะ จุได้เยอะมากค่ะ แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีปลั๊ก สาม เขาเรียกว่าอะไรอะปลั๊กนี่ปลั๊กเสียบปลั๊กไฟบ้านนะคะ นี่ สายชาร์จ Type C USB นะคะ บอกเลยว่า ตอบโจทย์มากๆค่ะ สะดวกสบายนะคะ ครบครัน นี่ล้อนะคะ เป็นเอกลักษณ์ Stormtrak เลยค่ะนะคะ เป็นขีดแดงแบบนี้ สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจกับรุ่น Stormtrak ขับ 4 นะคะ ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 1,414,000 บาทนะคะ สีดำแบบนี้เลยค่ะ ทักเข้ามาหาหมวยได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0944968939 นะคะ หรือว่า add ไลน์ก็ได้ค่ะ ก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมคันต่อไปเลยค่ะ นะคะ <laughs> ยังไม่ อันนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับเกียร์ manual นะคะ พี่ๆคนไหนที่แบบว่า ใจรักเกียร์ manual นะคะ ชอบขับแบบมีคลัตช์นะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็น rare item อีกคันหนึ่งเลยนะคะ ที่พี่ๆหลายคนกำลังตามหากันเลยนะคะ นั่นก็คือรุ่น XLT นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ อาจจะมาโชว์2คันเลยค่ะ มีทั้ง Open Cab แล้วก็ตัว 4 ประตูนะคะ นี่ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็น XLT แต่ว่า XLT รุ่นนี้ก็คือเราจะบวกแพ็กเกจเสริมเพิ่มขึ้นมานะคะ 40,000 บาทนะคะ ราคาค่าตัวก็จะอยู่ที่ 944,000 บาทนั่นเองนะคะ ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ค่ะนะคะ เตือนกันชนด้านหน้านั่นเอง เดี๋ยวเราพาไปดูรถกันเลยค่ะ ตึง มือใหม่หัดใช้กล้อง <laughs> นี่ค่ะสำหรับรุ่น XLT นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวบวกแพ็กเกจนั่นเองค่ะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ มีหน้าจอ Sync 4A เหมือนกันนะคะ หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นดิจิตอลเหมือนกัน พวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ พวงมาลัยของ Ford นะคะ จะเบามากค่ะ เพราะว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็ XLT ตัวนี้ก็มีตัว Wireless Charger มาให้ค่ะ ก็บอกได้เลยว่า พรีเมียมสุดๆนะคะ ในส่วนของ XLT เกียร์ manual 6MT นั่นเองนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ หรือว่าพี่ๆคนไหนไม่ชอบเบาะผ้าก็สามารถ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะคะ ก็มีราคาให้พิเศษเลยค่ะ ภายในก็คือกว้างขวางมากๆนะคะ อันนี้ขับมันนะหมวยก็เคยไปขับแล้วค่ะ เกียร์ธรรมดาของตัวFord Next Gen แล้วนะคะ ขับมันมากค่ะ รถแรงมาก นี่ในส่วนของกระบะนะคะ ด้านในก็เดี๋ยวพอซื้อรถเนี่ยก็จะมีติดตั้งกระบะ liner ให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลใจค่ะ นะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะสำหรับ XLT คันนี้ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ค่ะ ใครที่กำลังเล็งเกียร์ manual อยู่นะคะ ก็แนะนำเลยเป็นคันนี้นะคะ บวกแพ็กเกจเสริมนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ในการขับขี่ก็มั่นใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับ XLT บวกแพ็กเกจรุ่นนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 944,000 บาทแดน <laughs> อันนี้ผู้การหนูเองนะคะ ใจดีมากๆค่ะ แล้วก็ช่วยดันทุกเคสจริง ๆนะคะ มาต่อกันที่รุ่นนี้เลยกับ Open Cab XLT รุ่นนี้ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ราคาค่าตัวอยู่เท่าไหร่นะ 804
บวกแพ็กด้วยนะครับ
บวกแพ็กด้วยนะคะ ก็อยู่ที่ 880,000 844,000 บาทสำหรับ Open Cab
804ใช่844
844ตัวนี้เป็น Open Cab นะคะ หน้าตาจะเหมือนกับรุ่นนั้นเลยบวกแพ็กเกจเสริมก็คือ จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าเพิ่มเข้ามานะคะ 4 จุด ด้านหลังอีก 4 จุดนะคะ เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยเตือนกันชนด้านหน้านะคะ ตรวจจับคนเดินข้ามถนนค่ะ แล้ว limited มากหายากมากนะคะ confirm เลยค่ะ คือหล่อมากเลยนะคะสำหรับ XLT 6MT รุ่นนี้นะคะ ราคา 844,000 บาท บวกแพ็กเกจเสริมนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ พี่ๆคนไหนที่กำลังดูอยู่นะคะ หรือว่าต้องการแบบชุดแต่งอะไรก็สามารถแจ้งหมวยลี่ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Open Cab เดี๋ยวเราดูภายในของ Open Cab กันค่ะ พี่ๆคนไหนอยากจะเข้ามาที่โชว์รูมมาดูรถคันจริงก็ได้นะคะ โชว์รูมหมวยจะอยู่ที่เจริญนครนะคะ ตรงแยกบุคคาโรมใกล้ๆนี้เองค่ะนะคะภายในก็หรูหราเหมือนกันนะคะ แล้วก็ Open Cab ก็มีความ กว้างนะคะ ด้านหลังก็คือนั่งสบายนะคะ ก็เดี๋ยวหมวยจะแถมเป็นเบาะนั่ง cab แถวหลังแถมให้เหมือนกันค่ะ เป็น cab ที่เปิดได้สะดวกสบายนะคะ นี่พี่ๆคนไหนแบบว่าอยากจะทำฟรีดาวน์อยากทำดอกเบี้ย 0%อะไรอย่างนี้แจ้งได้เลยนะ มีโปรโมชั่น หลายรูปแบบ เตรียมให้กับคุณพี่ๆเลย นี่มาถึงพระเอกของเรานะคะ รุ่นนี้เลย Raptor 2.0 นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Raptor 2.0 ดีเซล ที่สำคัญค่ะนี่ มี roller รีแถมมาให้จากโรงงานด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าเป็นตัวที่แถมมาจากโรงงานนะคะ จะเพิ่มอีก50,000 บาทค่ะนะคะ ราคาค่าตัวจะอยู่ที่1,849,000 บาท ส่วนตัวนี้สีเทาเพิ่มอีก 10,000 ก็เป็น 1,859,000 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ถ้า คันนี้คันเดียวคันสุดท้ายนะ ถ้าพี่ๆคนไหนเห็นอยู่นะคะ ก็รีบทักหาหมวยลี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมวยจัดราคาส่วนลดค่า roller ให้นะคะ ก็จะเหลือเพียงราคาตัวรถอย่างเดียวเท่านั้นเองนะคะสำหรับ Raptor Diesel 2.0 รุ่นนี้นะคะ พระเอกขวัญใจของเราเดี๋ยวเราไปชมรถใกล้ๆกันเลยค่ะ เป็นไลฟ์สดไลฟ์แรกของหมวยเลยนะคะ ถ้าหมวยพูดอะไรผิดกระตกกระตากก็ อภัยด้วย <laughs> นี่ค่ะ ภายในก็คือหรูหรามากๆนะคะหรูหราแบบพรีเมียมขั้นสุดเลยนะคะ เป็นกระบะที่แบบว่าที่สุดของกระบะเลยนะคะ มี paddle shift อะไรให้อยู่หลังพวงมาลัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นเกียร์ e-shifter มีระบบถอยจอดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็การขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ โหมดการขับขี่ถึง 7 โหมดเลยนะคะ ภายในหรูหรามาก เดี๋ยวไปดูตอนหลังกันค่ะ แดง โอ้โอ้กล้องใช่ไง โอ้กล้องความนี่ หล่อสุดๆไปเลยนะคะ มีสติกเกอร์ Raptor ติดมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟหลังก็นะคะเป็น LED full time เลยนะคะ คือหล่อมากนะคะ ยางล้อก็เป็นยางของBF Goodrich นะคะ ก็คือเป็นที่สุดของยางล้อเลยนะคะ ก็พร้อมลุยเลยนะคะ ลองดูดอกยางใกล้ๆ นี่ ตอบโจทย์สำหรับสายลุยเลยนะคะ สำหรับอันนี้ค่ะจะเป็น roller lid ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ก็สั่งการได้จากรีโมทของตัวรถเลยนะคะ หรือว่าจะปุ่มกดทางด้านหน้าคอนโซลของฝั่งคนขับก็ได้ หรือว่าจะ สั่งการเปิดจาก ปุ่มด้านในตรงนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมมันจะมีปุ่มอยู่อันหนึ่งนี่ปุ่มนี้เลย ฝาท้ายคือเบามากนะคะ เพราะว่าเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ roller lid ตัวนี้นะคะสำหรับ Raptor Diesel 2.0 สีเทาแบบนี้นะคะ ปกติราคารวม roller shutter ที่ติดมาจากโรงงานอาจจะอยู่ที่1,859,000 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวทักมาไลฟ์สดนี้นะคะ หมวยแถมเป็น roller นี้แถมให้ฟรีเลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็รีบทักมานะคะ มีจำนวนจำกัดเหลือคันสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะดูแล้วถูกใจรุ่นไหนกันอยู่ไหมเอ่ยถ้าถูกใจรุ่นไหนนะคะ สามารถกิ้งก้างมาหาหมวยลี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0944968939 นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามหมวยลี่ไว้ได้นะคะ กดออกตรงไหนเอ่ย นี่ ตุ้งตุ้ง